ที่บอกว่าตอนนี้เรามีพยาบาลจิตเวชอยู่ทั้งประเทศ ในส่วนของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่ สองพันห้าร้อย คน แต่ว่าอีก ห้า ปีหลังจากนี้ครับจะมีพยาบาลจิตเวชที่จะเกษียณออกไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
บางส่วนจะขอ early เพราะว่างานหนักเกิน
อืม
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกเลยว่าวิกฤต วิกฤตยังไงลองไปฟังเสียงของคุณพยาบาลเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังกันอีกสักครั้งครับ
ถ้าจะฝากไปได้ก็คืออยากให้เสริมกำลังตรงนี้ค่ะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเพราะว่าจากวันนี้อีกห้าปีพยาบาลจิตเวชและยาเสพติดทั่วประเทศเกษียณครึ่งหนึ่งตอนนี้คุณไม่สร้างคนคุณไม่เติมคนคนเก่าหายไปอะไรจะเกิดขึ้นซึ่งอันนี้ก็คือสภาพรวมที่อนาคตที่เราจะเกิดขึ้นแน่ๆค่ะซึ่งในส่วนของยาเสพติดอะค่ะเรามีงบบูรณาการช่วยแต่ว่าในงบของจิตเวชอื่นๆไม่มีค่ะส่งมาให้แค่งานกับกำลังใจ
คำพูดของคุณพยาบาลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน่าที่จะเอาไปให้รัฐมนตรีได้รับทราบนะครับที่บอกว่าส่งมาให้แต่งานและกำลังใจหมายความว่าคนก็ยังขาดอยู่เงินก็ยังไม่ได้มาซึ่งตอนนี้เขาเข้าใจว่าถ้าลงไปดูรายละเอียดหลังจากนี้การตรวจเยี่ยมกรมสุขภาพจิตของคุณสมศักดิ์ก็มีหลายประเด็นที่ตรงกับข้อเรียกร้องของพยาบาลนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้กลุ่มพยาบาลเนี่ยเขามีการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายพยาบาลจิตเวชนะครับมีตัวแทนคล้ายๆกับสหภาพแรงงานเนี่ยนะครับเขาเคยไปพบกับรัฐมนตรีสมศักดิ์ที่รัฐสภาแล้วก็มีข้อเสนอสามข้อที่อยากจะให้รัฐมนตรีได้ตอบรับนะครับ ข้อเสนอสามข้อนั้นก็ประกอบไปด้วยข้อแรกเลยคือขอให้มีพยาบาลจิตเวชในกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดที่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยห้าคนอย่างที่สองก็คือเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษคือตรงนี้จะเป็นเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างของการขยับหรือการเติบโตในตำแหน่งนะครับคุณพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่สามารถขยับขึ้นไปเป็นหัวหน้าพยาบาลได้ถ้าเขาไม่มีลูกน้องที่เป็นพยาบาลอีกสี่คนก็จะทำให้แผนกของเขาที่มีพยาบาลอยู่คนเดียวเขาก็จะเหมือนกับว่าไม่เติบโต
ค่ะ
ในสายงานอันนี้ก็เลยเป็นอีกข้อเรียกร้องหนึ่งแล้วก็อีกข้อเรียกร้องสุดท้ายก็คือสนับสนุนให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นออกจากกพครับออกจากกพเนี่ยนึกภาพง่ายๆก็คือเหมือนคุณครูเหมือนตำรวจ
ค่ะ
สองวิชาชีพนี้เป็นข้าราชการเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับกพตรงนี้ก็จะทำให้แก้ปัญหาเรื่องกำลังคนบรรจุคนได้ง่ายกว่าที่แทนที่จะรอบรรจุในกพอย่างเดียวครับ